สิ้นสุดการรอคอย พระเอกดังเฮสนั่นเมียคลอดลูกคนที่สองแล้ว พระเอกดังเฮนรี่โกลดิงขึ้นแท่นคุณพ่อลูกสอง ขอแสดงความยินดีกับพระเอกลูกครึ่งอังกฤษมาเลเซีย เฮนรี่โกลดิง เฮนรี่โกลดิง จากหนังเรื่อง Crazy Rich Asian ที่ล่าสุดขึ้นแท่นคุณพ่อลูกสองเต็มตัว หลังจากที่ ลิฟโล ลิฟโล ภรรยาสุดที่รักลูกครึ่งอิตาลีไต้หวันได้ให้กำเนิดทายาทที่โรงพยาบาลเมื่อวันที่ 9 ตุลาคมที่ผ่านมา โดยคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงได้โพสต์วินาทีลูกน้อยออกมาลืมตาดูโลก พร้อมแคปชั่นว่า The journey of childbirth is full of its ups and downs, but glorious nonetheless. This is our birth story fit-sfair.com การเดินทางของการคลอดลูกเต็มไปด้วยสถานการณ์ขึ้นขึ้นลงลง แต่ก็ไม่มีอะไรน่ายินดีนี่คือเรื่องราวการเกิดของเรา ลิฟแบ่งปันรายละเอียดการคลอดลูกว่า เธอคลอดลูก1 วันหลังจากวันครบกำหนด หลังจากที่เธอเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเนื่องจากมีเลือดออกหนัก แม้ว่าเธอตั้งใจจะคลอดธรรมชาติ แต่จู่ๆแม่มีอาการไม่สบายส่งผลต่อทารกในครรภ์ ส่งผลให้เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ต้องผ่าตัดคลอดฉุกเฉิน ลิฟยังระบุด้วยว่า ฟลอเรนซ์ลิการโกลดิงเกิดที่น้ำหนัก 7 ปอนด์เวลา 9:03 น.วันที่ 9 กันยายน 23